วันนี้เราจะมาฝึกล้างจานกันครับ
แล้ววันนี้เราจะใช้อะไรล้างอะครับลูก
เดนี่โปรเจครับ
แล้วไหนจานลูกอะครับ โอ้ครับมันแผลบเลย เดี๋ยวเราไปล้างกันเลยไหมครับ
โอเค
มาม่าแพ้ง่าย ทุกที่ล้างจานมือมาม่าเป็นผื่นหมดเลย แต่อันเนี้ยเป็นน้ำยาล้างจานที่มีส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติอาคิใช้ได้มาม่าก็ใช้ได้ มือไม่แพ้แล้วด้วย ที่มาม่าเลือกใช้อ่ะเพราะว่าเขาผ่านการทดสอบ Hypoallergenic Test อ่อนโยน คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
อาคีกด Dnee เลย คิดหอมไหม
เออ
รู้ไหมว่าเป็นกลิ่นอะไรครับ กลิ่น orange and tea คืออะไรเอ่ย
ส้มกับใบชา
ใช่แล้ว แล้วเขาเป็น food grade ด้วยนะ ปลอดภัยมาก ๆ เลย มาล้างกัน เป็นไงบ้างนะโอ้ยเราไหม ไหนดูซิล้างออกสะอาดไหมครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย สะอาดจริงด้วย เก่งมากเลย Dnee นี่ใช้ล้างจานผู้ใหญ่ได้ด้วยนะ ลูกอยากลองล้างจานป๊าป๊าด้วยไหม
ด้วย
ลูกลองไปถามป๊าป๊าซิว่าป๊าป๊ามีจานให้ล้างเปล่า
มีจานให้น้องเปล่า
มีครับผม นะครับ
ไหนด้วยมันลึกอ่ะอุ๊ยมันเยอะนะโอ้โหเดี๋ยวนี้ล้างจานป๊าป๊าหมามาได้ด้วยเก่งมากเลยอะ
ดีนี่จะหมดแล้วพ่อหมามา
ไม่เป็นไร เพราะว่าหมามีอีกสองถุง ตุนไว้เยอะเลยเพราะว่ามันใช้สะดวกมากเลยนี่โดยเฉพาะถุงนี้น่ะ มีฝาด้วยใช้ง่ายสุดๆ คราวหน้าชี้อยากล้างจานอีกไหมลูก
ค่ะ
ได้เลย ไว้เดี๋ยวเรามาล้างกันอีกนะ แม่แม่จิ้มตามที่ตะกร้าได้เลย บอกเลยว่าใช้แล้วจะติดใจ